เพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมคุกกี้รันแบบเติมสนุกไม่สะดุดก็ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจลิงก์เติมอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆคนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้ดาร์คฟองดูโหมดยากแบบเลเวลไม่เต็มนะครับคุกกี้เลเวลสิบสองสัตว์เลี้ยงเลเวลห้า candy เลเวลห้าสมบัติตามนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆเก็บหมีรุ้งนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดสองจังหวะแบบย้อย pattern นี้นะครับให้กระโดดสองจังหวะแบบย้อยนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะเก็บหมีรุ้งกองแรกแล้วให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะนะครับ กระโดดหนึ่งจังหวะตามแนวหมีรุ้งนะครับ